นี่เอายาฆ่าเชื้อให้พี่เปามากินนะครับ
ยะ ฆ่าเชื้ออะไร
ฆ่าเชื้อเอากินกิน นั่นแหละนั่นแหละอย่าจับอ่า
มันไม่ ทำไมเปาได้กินยา
อั่งเปาหู หูมีไอ้นี่ หูเขาเป็นหนอง เขาจะได้ผ่าตัดนะเนี่ย
ผ่าแล้วเหรอสวัสดีครับ
ยัง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทำไมขี่รถตอนนี้มา
มี มีเปาหูเป็นหนอง เขามีน้ำหนองอยู่ในหูอย่าตบหูอั่งเปานะ
ฮะ นี่แม่นี่ตัวการที่ช่วยตบน้องไอ้ห่านี่แหละเมียน้อง
เขาจะปวดหู เออ เออพูดดีๆไม่ หูเขาเป็นหนองเขาปวดหู
ใช่
ใช่อย่าตบหูอั่งเปานะ
ตอนที่อั่งเปาย้ายเข้ามาใหม่
คุย
เอออย่าไปตบเพื่อนอั่งเปา
ตอนอั่งเปาที่ย้ายมาใหม่อ่ะอั่งเปาเคยบอกหนูแล้ว
ใช่แล้วเนี่ยเขาจะได้ผ่าต้นเดือนเขาได้ได้ลาไปผ่าตัดอีก
แล้วทำไมมีรถแบบเนี้ย
อั่งเปาเกจะได้ผ่าหูของจริงเหรอ
ใช่ครับรถจริงนี่เพื่อนเพื่อนสาว
ไม่ได้ผ่า
แล้วไปทำไม
แค่เอานั้นใส่หูเฉยๆไม่
ใช่ กลับบ้านไหมกลับบ้านกันไหมอ่ะงั้นรออ่ะโอเค
ขอเล่นก่อน โอเค
อ่ะไป
เดี๋ยวแป๊บกระเป๋ามาไว้รอเลย มะนาวไหนแกบอกว่าคุณครู
มาจากไหนอ่ะ
อ๋อมาจากบ้านค่ะ
ไม่ให้ คุณครูไม่ให้ออกมาไหนแก
โอ้ยเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวโดนดุเร็วๆไม่ต้องกระเป๋ามา โอเคไปไป ปิดปิดปิดให้แม่กี้หน่อยขอบคุณค่ะ เพื่อนสาว ค่ะสวัสดีค่ะ